ไหนอะเรียกย่าย่าอยู่ไหนนะ ไม่คาย อ่ะพี่ปิ่น
พี่
พี่ปิ่นอยู่ไหน
พี่
ย่าเหรอลูก
ย่า
ย่าครับ
ย่าครับ
พี่ปิ่นครับ
พี่ปิ่นครับ
พี่ปอเช่ครับ
เป้ครับ
<laughs> เอ้ย นะ พอดพอดไปไปไปอยู่กับพี่ปิ่นไหมลูก
ให้ดูดูพี่ปิ่น
ไปอยู่กับย่าไหม
ดูย่า
อยู่กับย่าครับ
ดูใครยาครับ
<laughs> พอดพอดพอจะไปไถนาเหรอลูกที่บ้านนะ ไปไถนาไหม
คุณชายนะ
ไถนาครับ
คุณชายนะครับ
โอ้ ไปกับย่าเรียกชื่อย่ายัง ย่าชื่ออะไรลูก
ชายชื่อเพชร
<laughs> อ่าพอดพอดชื่ออะไรอ่ะพอดชื่ออะไร
ครับ
เด็กชาย
เด็กชายพบ
เด็กชายวรภพ
เด็กชายพบ
นามสกุล
ทำกุน
ฮะ
ทำกุน
นามสกุลเพราะภูมิ
เพอภูมิ
นั่น ยังไงหลังลูก เบาๆเบาๆฮะ